ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ จุดที่ 3 ครับ จุดที่ 3 นี่ จังหวัดร้อยเอ็ดคือกัน อำเภอหยังก็พ่อ อำเภอเกษตรครับ บ้านหยังก็ครับ บ้านยางจ้องเด้อ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่าครับ จุดที่ 3 ครับ นี่ เข้าคอกได้บ่พ่อ ฮะ ผูกโซ่ซะก่อน พุ่น พ่อเพิ่นได้งัวงามเด้ แดงจึ่งขึ่ง งัวงาม เฮียนก็งาม บ่ทันทาฮอดสี นี่ เฮ็ดเองอย่างดี <laughs> โมเดิร์น อ้าว ผูกไว้ก่อน เสียกสั้นจักหน่อย อยู่ในคอกนั่น ขายอยู่บ่พ่อ มีตัวขายอยู่บ่ สิเปิดราคาให้ เดี๋ยว บ่ทันขายก็สิพาไปชมก่อน เดี๋ยวชมงัวคุณพ่อก่อนพี่น้อง งัวเพิ่นหลายโตเด้ เฟืองก็หลายตัวนี้ บ่แม่นหลายแต่งัว เฟืองก็หลายคือกัน โอ้ แถวนี้มีแต่ผู้เลี้ยงงัวหลายๆ ครับ บ่ต่ำกว่า 10 โต <laughs> แต่ละคอกบ่ต่ำกว่า 10 โต เลี้ยงหลายแฮงครับ พุ้นน่ะ ห้วย หลายอีหลีตัวนี้ พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้องพุ้น มีแต่โตอ้วนๆ เฟืองก็งามงามครับ ขาวจากผากเลย นี่ อันนี้บ่มีตัวขายเด้อครับ ถ่ายให้เบิ่งซื่อ บ่มีตัวขายครับ มีแต่งัวเลี้ยงครับ นี่ บ่ทันสนเขาก็มี นี่ ตัวบักใหญ่บ่ทันสนเขาก็มีครับ อาศัยเฟืองเป็นหลักครับ สวนหญ้าก็มีบ่พ่อ โอ้ คุณแม่เพิ่นอยู่ไสล่ะ โทรหาผม โอ้ เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ แม่น สั่งงัวมาให้คุณพ่อ
แม่น
อยู่บ้านเลี้ยง
แม่น อยู่บ้านผู้เดียว
โอ้ อยู่บ้านผู้เดียว สบายเลยติซั่น เลี้ยงงัว
แม่น
เออ แต่โทรหาเพิ่นก่อน ว่าแม่นเพิ่นอยู่บ้านเด้ซั่นดอก คุณแม่หวัดดีครับ เอางัวมาส่งครับ งัวมาส่ง โอ้ย หมากัด กัดอยู่บ่นี่ ดมบ่ซื่อเนาะ อยู่ปทุมราชแม่ จังหวัดอำนาจเจริญ อันนี้หมาเด้อพี่น้อง นี่ นี่หมานี่ นี่ นั่นน่ะ มันสิหยอกเด้อนี่
จักบาทล่ะ มีงัวสิเปิดขายบ่ แล้วส่งคลิปให้
ใส่งัว งัวสิขายคุณแม่ มีบ่ บ่มีครับ เปลี่ยนใจแล้ว ตะกี้ว่าสิมีอยู่ <laughs> ตอนนี้บ่มี บ่ขายดอก <laughs>
อุ้ยนะ
ไปอันเฮียนนี่ปุ๋ยพาเรา
นี่ครับ นี่ครับ
เขาว่าสิขายอยู่
เออ
งัวเถิก
หัวงัวผู้บ่
เออ งัว
เออ ใส่งัวผู้สิขาย อันนี้ก็คอกงัวนะครับพี่น้องครับ คอกงัว อู้ งัวหลายอีหลีครับ แต่ละคอกงัวหลายอีหลี นี่ก็โคมหนึ่งครับ อู้ หลังคา หลังคาต่ำแฮง แต่ว่างัวก็ต่ำคือกัน นี่ บรรยากาศรอบๆ คอกงัวคุณพ่อบ่
แม่น
มีงัวจักโตพ่อ
อยู่หั่นมันห้าหกตัวมั้งอยู่หั่น
ห้าหกตัว บ่มีตัวขายบ่พ่อ
บ่ขายไหมล่ะ
บ่ขายเนาะ ไว้ถ้าเลี้ยงเนาะ
เออ
อันได้ฟืนมาแต่ไสล่ะพ่อนี่
เกี่ยวคนใหญ่ไปมาแล้ว
โอ้
เรื่องผมนี่แหละ
อันนั้นห้วยบ่ครับ ห้วยหยังเขาเอิ้น
เสียวนี่แหละครับ เสียวมันคือกันติดต่อกันไปเลย
โอ้
ฮอดพุ่นฮอดไกลฮอดสุดประเทศไทยเลย
โอ้ ทำเลดีตัวนี้
แม่นล่ะ แม่น ปลาก็บ่กินฮะนี่
โอ้
ปลาก็หลาย
โอ้ ทำเลดีแฮงครับพี่น้องครับ อยู่ใกล้ห้วยใกล้ฮ่อง
อยู่บ้านไหนวะล่ะ
ผมอยู่ปทุมราชครับพ่อ
โอ้ ไปล่ะ ซื้อไปขายไป
นี่มาส่งงัว นี่เฮียนคุณแม่นี่ เพิ่นสั่งงัวกับพ่อหวานครับ ส่งสามจุดครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม เอามาฮอดจอดถึงครับ บ้านภูผาหอมครับ ลงมาอีหลาลงมา ส่งงัวท้องหนึ่งโตครับ อำเภอดอนตาลครับ จังหวัดมุกดาหาร นี่ท้อง 5 เดือนแล้ว นี่คืองัวพ่อวานครับ นี่ส่งจุดแรกครับ ตัวนี้มาเป็นรอบที่สองเด้อ นี่คอกคุณพ่อมาเป็นรอบที่สองครับ อุดหนุนรอบที่สองครับ หมู่ก็อยู่พุ่นละหมู่ พ่อสิเข้าคอกไว้ซะก่อน หรือไปหาหมู่ก่อนก็ได้ นี่สองตัวนี้ จุดต่อไปไปลงพนมไพรครับ ลูกช็อกโกแลต ตัวข้างในนี่ลงเกษตรวิสัยครับ งัวน้อยสองตัว สายขุน นี่เข้าคอกซะก่อนพุ่นนะ โอ้ย ทำความสะอาดคอกอย่างดี ไฮ เพิ่นไฮไปนำเด้ครับนี่ บ่ปล่อยให้คอกอัน อังคอกเปื้อนเด้ ไฮไปนำนี่ ไฮฝุ่นไปนำ ใส่กระสอบยูเรียอย่างดี สอบปุ๋ยใหญ่ๆ พี่ คุณพ่อเพิ่นไฮเองครับ ลงไฮ่ลงนา ลงสวนยาง ส่งจุดแรกครับมื้อนี้ครับ จุดแรกมื้อนี้มีอยู่3จุดครับ พออีแตกได้ใช้งานบ่ขายบ่ ขายบ่อีแตกได้ใช้งานบ่
บ่ได้ใช้แล้ว
ขายอยู่บ่
ซื้อหลายเลย
เปิดราคาบ่ บอกราคามาสิเปิดให้นี่ ใครสนใจอีแตกครับพี่น้องครับ สตาร์ทเที่ยเดียวติดบ่พ่อเครื่องยันมาอย่างดีเด้อนี่ยันมาเนาะ
รุ่นเขาคือ
โอ้ยันมารุ่นแรกเลยตัวนี้ นี่ คันเครื่องเย็นนี่บ่ติดแม่นบ่
แม่น
<laughs> เคยไถอยู่รุ่น
เฒ่าแล้ว
หางลิงล่มเด้อพี่น้อง พี่น้องให้ราคาได้นี่ นี่ ยังใส่งานได้เด้เนาะพ่อเนาะคันสตาร์ทติดเนาะ นี่ยังใส่งานได้อยู่เด้อใครสนใจนี่ เครื่องยันมาอย่างดี นี่งัวทองมาส่งคุณพ่อครับ
โอ้ท้องจักเดือนแล้ว
เพิ่นว่าท้อง5 เดือนครับเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นตรวจเครื่องมาแล้ว
บ่
แม่น
5 เดือนคือท้องน้อย
ก็จังว่าเพิ่นว่าเพิ่นตรวจเครื่องมาแล้ว
2-3 เดือน
คันเลี้ยงไปบ่ออกยังโทรหาเพิ่น <laughs> เลี้ยงไปมันบ่คือแล้วจริงๆยังโทรหาเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นตรวจมาแล้ว
2-3 เดือนนี่
แต่ว่าผมบ่ได้ตรวจให้อีกนะ เพราะว่าเพิ่นตรวจแล้วเพิ่นว่าเพิ่นตรวจเครื่องเพราะว่าอันว่า หมู่อยู่ใต้เพิ่นเนาะ เพิ่นหมู่อยู่ใต้ใส่รถจกนำบ่โอ้มาจกหนอง พอดีกันพอดีกัน เดี๋ยวสิเดินทางไปจุดที่2ครับวันนี้ครับ มาส่งเรียบร้อยครับบ้านผู้ผาหอม ส่งคุณพ่อหยังครับ
พ่อพงคือเก่า
พ่อหยังครับ
พ่อพงคือเก่า
พ่อพงคือเก่าครับพี่น้องครับจักบาทก็อีแตกพ่อ
ฮะ
จักพันก็อีแตกหลักพันฮะ
โอ้ย ป้านี่แหละ
ป้าไปนี่ก่อนเด้อเพิ่นว่าครับ <laughs> อ่ะรุ่นอนุรักษ์ได้รุ่นแรก
แม่นแม่นแม่น
ผมเคยใส่อยู่ได้รุ่นนี้
ป้านี่แหละ
เทื่อสิได้ดำหน้านี่จนสวยนั่งมือนี่ สตาร์สองคนยังบ่ติดอยู่ <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อกันจุดที่2ครับ สวัสดีครับผม เรียบร้อยครับ จุดที่2ครับส่งลูกช็อกโกแลตครับ นี่ลงเขาคอกจูงเขาคอกให้ย่างดี นี่ คำคูณน้ำคุณพ่อครับ คุณพ่อนี่อยู่บ้านยังครับ คุณพ่อ
อยู่บ้านดอนกอยครับ
บ้านนอนกอย
บ้านดอนกอย
ครับ
อำเภอหนองฮีครับ
อำเภอหนองฮี
อำเภอหนองฮีตำบล
ตำบลหนองฮีคือกัน
ตำบลหนองฮีตำบลเดียวกันครับ
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพ่อเนาะ
จ้าจ้า
อันนี้คุณพ่อหยังครับ
ดาบพิมพ์ทองโอ้
นี่คุณพ่อหยังนี่
ผมดาบพิมพ์ทองครับ
โอ้เป็นดามบ่ครับ
จ้า บ่ไปยังสายยา
<laughs> ฉายา
ผมมาเรียกว่ากัน
โอ้มาเลี้ยงงัวมีงัวจักโตครับ
ผมว่าท่านได้มีไหม
โอ้สั่งเด้อเบิ่งในช่องบ่าวตึงเด้อคันอยากได้
ครับหมู่เจ้าอยู่ไสครับ
อยู่อำเภอปทุมราชครับ
ปทุมราชถึงปทุมราช
จังหวัดอำนาจเจริญครับปทุมราชจังหวัดอำนาจ
อุบลครับ ครับ
มาไกลอยู่ครับ
ไกลครับ
อันนี้เป็นรถสามล้อหาหญ้าเนาะ
ก็ไผ่อ่ะ
ครับ อันนั้นนะตาอันตัดกระดูกสันหลังเนี่ยแปลว่าอันซาเล้งเนี่ยใส่ซาเล้งไปไล่เขาจูงไป
รถ โอ้ โอ้
ผมมาเลี้ยงวัวครับเรียบร้อยมีวัวมีควายแล้วครับผม
สุดยอด สุดยอด
แต่ผมอายุ10ผมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ
ครับ
อัตนา ครับ
ตัวใหญ่เอาไปล่ามใช่พ่อ
อยู่ฝุ่นครับอยู่อันเลยข้างหมองไฟทางเดียวไปน้องฮี่ฝุ่น
โอ้มี
นี่ผ่านออกไฟแบบ
ครับ
ครับ
ในหอแต่มีรูปรอตัว
ส่งเรียบร้อยครับจุดที่สองเดี๋ยวจุดสามไป
ครับ
เกษตรวิสัยครับจุดสามครับ ตอนนี้อัน นับเงินไปให้พ่อว่านก่อนครับงัวพ่อว่าน
เออ
คำพูนส่งมาครับ
ครับ
สาธุสาธุ ติดเฮียนผู้ใหญ่บ้านพอดีครับโอ้ยเหล่าคนครับ เหล่าได้ครับนี่ครับ แบบสูง
เราไงเลย
เอ็ดของงัวก็ได้ รถเขาว่าได้ครับต้องจูงเขาไปครับนี่แหละครับตัวนี้ครับไป
อะไร
เกษตรวิสัยครับไปเกษตรวิสัยครับ
ตัวจังหวัด
ตัว15,000ไปเกษตรวิสัยครับ
15,000บ่
แม่นครับตัวแม่สีแดงๆ ไปเกษตรวิสัย
ล่างอะไรดีเนี่ย
เดี๋ยวเดินทางต่อกันเด้อพี่น้องมันสีคำ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม
ลงกันนะ
ครับผม
อย่าลืมไปทอนเงินเนี่ยพูดเด้อ
ครับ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  <laughs> นี่ครับอยู่ของงัวพ่อว่านคือเก่าครับ อยู่กับพ่อว่านคือเก่าครับ พ่อว่านกำลังจัดส่งครับ สามชุดน้ำกันครับสามชุด สามจังหวัดครับ สามชุดสามจังหวัด เกษตรขึ้นก้อนครับ เกษตร101ดอนตาลครับสามชุดน้ำกันครับ สาวน้อยสองงัวทองหนึ่งโต พ่อว่านกำลังนำงัวขึ้นทึ่งรถครับ นี่มือนี่ครับมานแล้วครับ มานแล้วได้กินลาบแท้มือนี่ ไปลาขึ้นรถขึ้นรถ ไปไป ไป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  ไปไปไป ไปลาไป ไปเนี่ยไปเนี่ยไปค่อยขึ้นค่อยขึ้น เออโอ้ยโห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 ลูกช็อกโกแลตแดงจึงครึ่งแดงซ้ำๆเลย จัดส่งสามจังหวัดครับ เกษตรวิสัย101ดอนตาลนี่ ดอนตาลนี่งัวทองครับนี่ สุดยอดสุดยอด สุดยอด อันนี้พนมไพร พนมไพรลูกท็อกกะแลก นี่ครับ บรรยากาศกำลังนำงัวขึ้นรถ เพราะว่านปิดไปสามโตครับเช้านี้ครับ สามโตปิดไปเช้านี้ นี่คืองัวท้องครับ นี่งัวท้องครับ ท้อง 5 เดือนครับ ท้อง 5 เดือนกำลังขึ้นรถเด้อ ไปเบิ่งตอนลงงัวนำกันครับ แต่ละจุดครับ